ลดน้ำหนัก หนึ่ง เดือนแบบงดแป้งไปเลยนะครับ ไม่กินข้าว ไม่กินน้ำตาลนะครับ ไม่กินเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ กินอย่างอื่นแทนแต่ไม่กินพวกแป้งเลยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คลิปนี้มีคำตอบมาดูกันจนจบเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ คราวนี้เนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยถามมาว่าหมอหนึ่งคะทำไมมีบางคนเขาลดน้ำหนักแล้วเขาไม่กินข้าวเลยคะ แต่ก็น่าสงสัยนะครับ เพราะว่าบางคนไม่กินข้าวเลยแต่ผอม แต่บางคนไม่กินข้าวเลยแต่ไม่เห็นผอมเลย อะไรคือปัจจัยที่ทำให้มันแตกต่างกัน แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงทำตามได้ไหมนะครับ ต้องรู้อะไรบ้างก่อนจะทำตามนะครับ ดูจนจบเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอหนึ่งไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับคราวนี้ย้อนกลับมานะครับ สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ในเรื่องของการลดน้ำหนัก หนึ่ง เดือนแบบงดแป้งไปเลยจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้างเนาะอย่างแรกเนี่ยคุณต้องเข้าใจที่มาก่อนว่าเฮ้ยไอการลดน้ำหนักแบบที่ไม่กินแป้งเลย ไม่กินน้ำตาลเลยเนี่ยมันมาจากไหน มันเกิดมาจากการที่คุณต้องเข้าใจระบบพลังงานของร่างกายคุณก่อนนะครับคนที่เคยฟังคลิปก่อนๆของหมอหนึ่งมาอาจจะเข้าใจแล้วเนาะแต่ว่าคนที่ไม่เคยฟังคลิปมาก่อนเลยเนี่ยต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนสำคัญมากๆเพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีระบบพลังงานอยู่สองระบบ ก็คืออันที่หนึ่งใช้แป้งกับน้ำตาลเป็นพลังงานหลัก สอง ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลัก เพราะว่าสารอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายคนเรามันมีอยู่แค่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือพวกแป้งน้ำตาลเนาะแล้วก็ไขมันถูกไหมแต่เจ้าโปรตีนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นสารอาหารที่มันมีหน้าที่ที่แป้งกับไขมันมันทำแทนไม่ได้ ซึ่งมันก็คือการสร้างกล้ามเนื้อ เราไม่สามารถกินข้าวเพื่อไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อได้ เราไม่สามารถกินน้ำมันเพื่อเอาไปสร้างกล้ามเนื้อได้ เราต้องใช้โปรตีน เพราะฉะนั้นร่างกายของเราเนี่ยจะหวงโปรตีนมากๆ เพราะว่ามันเอาไว้ซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่มันสึกหรอไป ดังนั้นพลังงานหลักๆที่ร่างกายจะได้จะมาจากน้ำตาลกับแป้งและไขมันเป็นหลัก ซึ่งสิ่งที่คุณต้องรู้ถัดมาก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของคุณมีน้ำตาลกับแป้ง มันจะใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นพลังงานหลักก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่อ้วนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราเข้าใจว่าเราอ้วนจากการที่เรากินไขมันเยอะถูกไหมเพราะแคลอรี่มันสูง แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเราพบว่าคนเราอ้วนจากการที่เรากินอาหารจำพวกน้ำตาลกับแป้งมากเกินไปพอกินมากเกินไปร่างกายมันเอาไปใช้แล้วมันใช้ไม่หมดเนี่ยมันก็ต้องพยายามจะหาที่เก็บนะครับเพราะฉะนั้นพวกแป้งที่ย่อยเป็นน้ำตาลแล้วหรือพวกน้ำตาลจากเครื่องดื่มขนมต่างๆที่เราทานเข้าไปเนี่ยพอใช้ไม่หมดก็จะถูกเอาไปสะสม แต่มันไม่ได้สะสมในรูปน้ำตาลเลยนะมันเปลี่ยนรูปไปเป็นแป้งและก็ไขมันได้อ่าเปลี่ยนรูปไปเป็นแป้งสะสมตามตับตามกล้ามเนื้อแต่เนื้อที่มันไม่เยอะนะครับมันเก็บได้แค่นิดเดียวส่วนที่เหลือที่มันเกินเยอะๆมันจะถูกเอาไปสะสมในรูปของไขมันเก็บตามพุงเก็บตามคอตามแขนตามขาตามสะโพกเยอะไปหมดเลยนะครับเก็บได้ไม่จำกัดเลยพอรู้แบบนี้แล้วนะครับคนก็เลยเข้าใจว่าอ๋องั้นถ้าอย่างนี้เนี่ยน้ำตาลกับแป้งเป็นสาเหตุหลักใช่ไหมงั้นไม่กินมันเลยแล้วกันได้ไหมนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่ลดน้ำหนักด้วยการงดแป้งไปเลยแล้วก็มีคนที่ลดน้ำหนักด้วยการลดปริมาณแป้งลงแต่ยังไม่ได้งดนะครับซึ่งก็มีทั้งสองแบบเนาะถามว่าหมอหนึ่งทำแบบไหนหมอหนึ่งเนี่ยยังกินข้าวเป็นชีวิตประจำวันอยู่ก็จะเลือกแบบที่ลดแป้งลงแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราน้ำหนักเท่านี้เราต้องกินแป้งปริมาณเท่าไหร่เลือกแป้งชนิดแบบไหนดีแต่บางคนที่เขาไม่อยากศึกษาเขาก็จะเลือกในการตัดแป้งไปเลยถูกไหม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าตัดแป้งไปเลยเนี่ยหนึ่งเดือนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณคืออะไรถ้าคุณงดน้ำตาลงดแป้งไปหมดเลยอ่าหมอหนึ่งบอกไปแล้วถูกไหมว่าน้ำตาลกับแป้งเป็นพลังงานหลักที่ร่างกายเนี่ยจะเอามาใช้ก่อนพอร่างกายเราไม่มีน้ำตาลกับแป้งเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือร่างกายคนเราจะไม่ชินช่วงชั่วโมงแรกๆหลังจากที่ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งเข้าร่างกายเราจะรู้สึกโหยๆหน่อยนะร่างกายเหมือนจะมาเคาะประตูแล้วบอกว่าเออไปกินน้ำตาลไปกินของหวานได้แล้วนะแต่ถ้าเรายังไม่กินเนาะร่างกายคนเรามันจะฉลาดมันจะไม่เคาะประตูให้เราหิวอยู่อย่างนั้นมันจะเริ่มไปหาพลังงานอื่นๆมาใช้ก่อนซึ่งพลังงานสำรองในร่างกายของเราเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองรูปด้วยกันอันที่หนึ่งคือแป้งที่ชื่อว่าไกลโคเจนจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรนะนะครับไม่ได้สำคัญเลยว่ามันชื่ออะไรแต่คุณต้องรู้หลักการของมันเนาะว่าอ๋อพลังงานสำรองเรามีสองอย่างนะก็คือแป้งที่ชื่อไกลโคเจนอยู่ที่ตับกับกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันซึ่งอันที่เอามาใช้ได้ง่ายกว่าเผาผลาญได้เร็วกว่ามันคือกลุ่มแป้งที่อยู่ที่ตับกับกล้ามเนื้อแต่อย่างที่บอกว่าลองนึกภาพนะครับผู้หญิงตัวเล็กๆจะมีแป้งสะสมอยู่ที่ตับเยอะไหมกล้ามเนื้อก็ไม่เยอะจะเอาแป้งที่ไหนไปสะสมในกล้ามเนื้อถูกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพลังงานสำรองที่อยู่ในรูปแป้งในร่างกายของเราเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าวันแรกคุณไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลเลยร่างกายจะเอาพลังงานสำรองที่อยู่ในรูปแป้งมาใช้จนเกือบหมดเลยถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่าเมื่อร่างกายของคุณเนี่ยใช้แป้งไปจนหมดแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำหนักคุณจะลดบางคนก็เลยรู้สึกว่าดีใจโอ้โหไม่กินแป้งหนึ่งวันน้ำหนักลดแล้วแสดงว่าวิธีนี้มันต้องดีมากๆแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักที่หายไปวันแรกมันเป็นน้ำหนักของน้ำเป็นหลักนะต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับว่าเป้าหมายของแต่ละคนเนี่ยคืออะไรบางคนเป้าหมายคือการลดน้ำหนักเพราะนั้นถ้าน้ำหนักตัวเลขบนตาชั่งลดลงก็เลยรู้สึกดีแต่บางคนเป้าหมายคือลดไขมันลดน้ำหนักกับลดไขมันไม่เหมือนกันนะลดน้ำหนักตัวเลขลดลงฉันดีใจแล้วแต่ลดไขมันคือตัวเลขลดลงเราต้องคิดก่อนว่ามันใช่น้ำหนักของไขมันหรือเปล่าเพราะถ้าตัวเลขบนตาชั่งที่ลดลงแต่ไม่ใช่ไขมันเราจะผอมลงไหมไม่เลยนะครับคราวนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจเพิ่มว่าไอ้ตัวเลขที่อยู่บนตาชั่งเนี่ยมันไม่ใช่ไขมันอย่างเดียวมันประกอบไปด้วยน้ำในร่างกายซึ่งน้ำหนักตัวของคนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีน้ำเนี่ยอยู่ในร่างกาย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เหลือเป็นไขมันที่คุณอยากจะลดเป็นกระดูกกล้ามเนื้อเป็นอาหารหรือว่าอุจจาระคงค้างที่อยู่ในลำไส้เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ลดลงก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไขมันเสมอไปถูกไหมโดยเฉพาะคนที่ลดน้ำหนักด้วยการไม่กินน้ำตาลและแป้งเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกน้ำหนักที่หายไปจะเป็นน้ำหนักของน้ำเป็นหลักเพราะว่าปริมาณของแป้งที่สะสมในร่างกายคนเราเนี่ยเต็มที่เลยนะครับนะจะอยู่ได้ประมาณไม่เกิน ห้าขีดหรือห้าร้อยกรัมซึ่งแป้งหนึ่งกรัมจะสามารถดึงน้ำไว้ด้วยสามส่วนหมายความว่าถ้าแป้งห้าร้อยกรัมก็จะมีน้ำโอบอุ้มมันไว้อีก หนึ่งพันห้าร้อย กรัมหรือประมาณกิโลครึ่งพูดง่ายๆก็คือถ้าเราใช้แป้งไปจนหมดเลยน้ำมันก็จะออกจากร่างกายไปด้วยอีกกิโลครึ่งดังนั้นในวันแรกน้ำหนักเลยลดได้ประมาณ หนึ่ง จุดห้า ถึง สอง กิโลได้เลยในบางคนที่ตัวใหญ่ๆ หรือคนที่ตัวเล็กก็อาจจะน้ำหนักลดเลย หนึ่ง กิโลแต่มันไม่ได้เกิดจากการที่ไขมันหายไป มันเกิดจากการที่น้ำในร่างกายหายไป ดังนั้นพอบางคนทำแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักฉันลดลงเลยชะล่าใจวันรุ่งขึ้นทำอีก งดแป้งอีกนะครับ คราวนี้มันเกิดอะไรในร่างกายของคุณต่อนะครับหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกไปแล้วเนี่ยที่ร่างกายของคุณมันใช้แป้งไปจะหมดแล้วเนี่ยมันก็พยายามจะไปดึงไขมันมาใช้ แต่มันจะมีช่วงเวลาที่ร่างกายของคนเรายังดึงไขมันมาใช้ได้ไม่เต็มที่เนาะมันก็เลยไปดึงโปรตีนมาใช้ด้วยเหมือนกันนะแต่มันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆอย่างที่หมอหนึ่งบอกเพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันพยายามจะสงวนโปรตีนไว้ไม่อยากให้โปรตีนมันหายไปเพราะว่ามันใช้ทำหน้าที่ซ่อมแซมร่างกายใช้หน้าที่ในการเสริมภูมิคุ้มกันถูกไหมนะครับคราวนี้พอผ่านช่วงสั้นๆตรงนั้นไปได้เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นต้นไปร่างกายของคนเราเนี่ยมักจะปรับตัวโดยการไปเอาไขมันมาใช้แทนในเมื่อไม่มีน้ำตาลกับแป้งภายนอกใช่ไหมไปเอาไขมันมาใช้แทนโดยการสลายไขมันแล้วสลายเป็นสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าคีโตนจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรเหมือนเดิมนะแต่ให้รู้หลักการไว้นะครับไอ้เจ้าสารคีโตนเนี่ยมันสามารถให้พลังงานกับเซลล์ต่างๆในร่างกายของคนเราได้เกือบทุกเซลล์นะครับนะซึ่งสมองก็ใช้ได้เหมือนกันดังนั้นบางคนที่คิดว่าไม่กินน้ำตาลแล้วสมองจะไม่แล่นจริงๆมันไม่ใช่พอผ่านช่วงปรับตัวไปได้ร่างกายสลายไขมันมาสมองก็ใช้พลังงานจากไขมันได้เหมือนกันนะครับแต่ไอช่วงที่สารที่ชื่อว่าคีโตในร่างกายเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยช่วงนี้แหละนะครับนะคนที่เขากินคีโตกันเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นช่วง ketosis คือเริ่มเจอสารที่ชื่อคีโตนเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆและอาจจะเกิดอาการบางอย่างที่เป็นผลข้างเคียงนะครับนะจากการที่ร่างกายสลายไขมันมาใช้โดยที่ไม่มีแป้งเนี่ยมีอาการอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งอาจจะมีไข้ได้ที่หลายๆคนจะเรียกมันว่า keto flu หรือไข้คีโตอ่าหรือบางคนอาจจะขาดสารอาหารได้นะครับเพราะว่าการที่ไม่กินแป้งไปเลยเนี่ยในแป้งบางชนิดก็จะมีวิตามินเกลือแร่บางอย่างที่ไขมันมันไม่มีถูกไหมหรือบางคนอาจจะท้องผูกเพราะว่าพอเรางดแป้งไปเลยในแป้งเนี่ยบางทีแป้งที่เราทานเป็นพวกข้าวกล้องมีใยอาหารอยู่บางคนไม่กินผักอะไรเลยฟักทองไม่กินข้าวโพดไม่กินเผือกไม่กินผักใบอะไรก็ไม่กินเลยนะครับก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยขาดพวกใยอาหารได้ด้วยขาดวิตามินเกลือแร่ต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามันมีข้อเสียไหมก็มีเหมือนกันแต่ถามว่าน้ำหนักลดไหมก็ลดแต่มีข้อดีข้อเสียที่ต้องแลกกันมาและจากที่หมอหนึ่งบอกเมื่อกี้นะครับว่าการลดน้ำหนักแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดสารตัวหนึ่งที่ชื่อคีโตนถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยมักจะเรียกการลดน้ำหนักแบบนี้ว่า ketogenic diet แต่การงดแป้งไม่ได้หมายความว่าจะเป็น ketogenic diet ทั้งหมดนะการงดแป้งมีหลายแบบมากๆเพราะเราไม่สามารถจะงดแป้งไม่กินแป้งแล้วก็ไม่กินโปรตีนแล้วก็ไม่กินไขมันแบบนี้ไม่ได้เพราะถ้าเราไม่กินแป้งไม่กินโปรตีนไม่กินไขมันแบบนี้เราเรียกว่าการอดอาหารมันไม่ใช่การลดน้ำหนักแต่บางกลุ่มเนี่ยจะงดแป้งแต่กินโปรตีนเยอะๆอ่าอันนี้ก็จะเน้นเนื้อสัตว์เยอะๆเลยอันนี้เราเรียกว่า carnivorous diet หรือเคยได้ยินไหมเรียกว่าการกินแบบ ซี ดี ซี ดี อ่าแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะไม่กินแป้งเลยแต่ไปกินไขมันเยอะๆแทนอ่าอันนี้ก็จะเป็น ketogenic diet นะครับเนาะก็มีหลายแบบมากๆแต่อย่างที่บอกนะว่ามันมีข้อเสียด้วยเหมือนกันข้อเสียมีอะไรบ้างมาดูครับข้อเสียหรือข้อควรระวังข้อที่หนึ่งก็คือถ้าใครที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะเบาหวานอย่าตัดแป้งเองเด็ดขาดควรจะอยู่ในการดูแลของหมอเพราะว่า ถ้าคุณเป็นเบาหวานแล้วมียาทานอยู่ด้วย การตัดแป้งไปเลยจะทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณเนี่ยมันลดลงกระทันหัน แล้วคุณยังกินยาอยู่ด้วย มันก็ไปทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณลดลงอีก สุดท้ายน้ำตาลก็เลยต่ำ แล้วคุณก็งงว่าไม่รู้จะจัดการกับชีวิตยังไงดีถูกไหมนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตั้งใจจะลดแป้งลง คุณต้องปรึกษากับหมอที่เป็นเจ้าของไข้ของคุณนะ ถ้าคุณเป็นเบาหวาน บอกว่าหมอคะกำลังจะปรับอาหารลดการทานแป้งลง คุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างในการปรับยานะ แบบนี้ก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเกิดภาวะน้ำตาลต่ำจากการเป็นเบาหวานแล้วกินยาอยู่เนาะ ข้อที่สองนะครับคุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจนะว่าการงดแป้งไม่ใช่การอดอาหารนะ อย่างที่หมอหนึ่งพูดไปก่อนหน้านี้ว่างดแป้งมีทั้งงดแป้งแต่กินโปรตีนเยอะ แล้วก็งดแป้งแบบกินไขมันเยอะ ถ้างดแป้งแบบกินโปรตีนเยอะคือ carnivorous diet แต่ถ้างดแป้งแบบกินไขมันเยอะคือ ketogenic diet ซึ่งก็ค่อยไปศึกษาต่อว่ามันทำยังไงนะครับ แล้วค่อยเอาข้อดีของมันมาปรับใช้กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่กินอะไรเลยกินน้อยหมดเลย อันนี้เรียกอดอาหารจะทำให้ระบบเผาผลาญพังเนาะและข้อที่สามที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือคุณจะโยโย่ได้ถ้าคุณตัดแป้งไปตลอด คนที่ตัดแป้งไปตลอดหนึ่งเดือนแล้วมาปรึกษาหมอหนึ่งนะครับมักจะเจอปัญหาว่าน้ำหนักนิ่งแล้วโยโย่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะไอตอนที่คุณตัดแป้งไปน้ำหนักคุณลดแต่พอคุณได้น้ำหนักที่พอใจแล้วคุณกลับไปกินแป้งคุณไม่รู้ว่าน้ำหนักของคุณต้องกินแป้งแบบไหนปริมาณเท่าไหร่คุณถึงจะผอมแล้วยั่งยืนสุดท้ายพอไม่รู้ก็กินกินเยอะมากก็เลยอ้วนเลยดังนั้นหมอหนึ่งเลยไม่เคยแนะนำใครให้ลดน้ำหนักแบบไม่กินแป้งเลยนะครับนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเรียนของหมอหนึ่งทุกคนเขาจะเข้าใจว่าน้ำหนักของเขาแบบเนี้ยเขาต้องกินแป้งปริมาณประมาณเท่าไหร่เรื่องแป้งแบบไหนดีโดยที่ยังใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติไม่จำเป็นต้องทำอาหารเองซื้ออาหารทานก็ได้แต่รู้แล้วว่าขนาดปริมาณประมาณนี้ถึงเหมาะสมโดยที่ไม่ต้องตัดแป้งนะแต่แค่ลดก็พอแล้วเลือกชนิดให้ถูกโอเคไหมก็เป็นข้อดีข้อเสียของการงดแป้งเพื่อลดน้ำหนักนะครับเพราะนั้นถามว่าผ่านไปหนึ่งเดือนน้ำหนักลดไหมลดถ้าคุณตัดแป้งไปเลยยังไงก็ลดแต่ก็ต้องแลกมากับข้อเสียหลายอย่างเหมือนกันดังนั้นดีที่สุดนะครับก็แนะนำว่าอยากให้ทุกคนเริ่มต้นลดน้ำหนักจากการที่ลดแป้งเอาก็พอแล้วให้รู้ว่าน้ำหนักของเราประมาณนี้จะทานแป้งชนิดไหนได้บ้างแล้วปริมาณประมาณเท่าไหร่นะครับก็สามารถศึกษาเพิ่มจากคลิปอื่นๆในช่องของหมอหนึ่งได้นะครับหรือใครที่อยากลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะหมอหนึ่งมีกลุ่มเรียนด้วยนะครับนะไปดูวิธีการเข้ากลุ่มได้ที่อยู่ในลิงก์ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ